ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่ง
แล้วเหลืออะไรให้หนิงพูดบ้างล่ะ
ติ๊งติ๊งติ๊ง
รีบไปดูกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่คุยแซ่บโชว์ The Exclusive ค่ะ กับดิฉันนะคะ MacBook เน้นเมาเมาค่ะ
และนนนี้เมาเน้นๆค่ะพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะวันนี้
และตอนนี้ เราอยู่กับหนุ่มๆจากกลรักรุ่นพี่ค่ะปรบมือ
ยังไงแม่ ตีกันหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไฟมาอีกแล้ว
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มันได้ว่ะวันนี้
แนะนำตัวแนะนำตัวหน่อย
ครับครับสวัสดีครับผมหยิ่นอนันต์บอกนะครับ
สวัสดีครับผมวอร์วนรัตน์ครับ
สวัสดีครับผมพร้อมราชภัฏครับ
สวัสดีครับผมนนนี่ครับ
เนียนเลยเนียนเลย
เราเป็นหนุ่มบอยแบนด์มันไม่ได้หรอแบบเป็นหนุ่มแบบพี่เขาไม่ได้หรอ
เป็นคู่ไงเป็นคู่ไงนี่เขามาเป็นคู่นี่เป็นคู่
เป็นคู่แบบเป็นคู่กัน จ้ายังไงแม่
เหมือนบ่าวสาวเลยเหมือนเป็นบ่าวคนรับใช้
นะ ลดหน่อย
โอ้ย
ยังไม่4 โมงอย่าเพิ่งลดหนู
อ่ะโอเคทั้ง3คนเนี่ยก็คือมาจากอะไรกลรักรุ่นพี่ใช่ไหมและที่สำคัญคือตอนนี้
ค่ะ
on air มาได้4 EP ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ติดเทรนด์แล้วขึ้นอันดับ1ใน WeTV เลย
อยากถามความรู้สึกหน่อยความรู้สึกยังไงที่แบบมันประสบความสำเร็จเบอร์นี้เลย เริ่มจากพี่ก่อนเลยค่ะ
ก็รู้สึกครับดีใจครับที่ เนาะแฟนๆก็ได้รอผลงานเรื่องนี้แล้วก็แบบเขาให้การสนับสนุนคือเขาร้องแต่ หลายปีอ่ะจนสุดท้ายมันก็มันก็ดีแล้วเขาก็แบบชื่นชอบอะไรเงี้ยก็ดีใจครับ
ครับผม
วอลาบอ
เราก็รู้สึกดีใจรู้สึกขอบคุณแฟนๆที่ยังรอครับมันเหมือนเป็นของขวัญให้กับแฟนๆแล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณแทนทีมงานนักแสดงทุกคนที่ไม่ได้มาตรงนี้ด้วยครับเพราะว่าพวกเราตั้งใจทำเต็มที่แล้วผลลัพธ์มันออกมาแบบ ทุกคนแบบตั้งตารอแล้วมันเป็น บูมมากๆเลยครับรู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณมากๆฮะ
แล้วพร้อมล่ะพร้อมล่ะ
ครับก็ของผมก็ด้วยความที่ว่าซีรีส์นี้มันมาเขาเรียกว่าอะไรรอมานานมากนะครับก็ถ้าแบบปล่อยไปแล้วแบบรู้สึกว่ามันไม่ทำให้แฟนคลับหรือว่าคนที่เขารับชมเนี่ยรู้สึกแย่แค่นั้นก็ดีใจมากแล้วครับ
ที่บอกว่ารอมานานมากเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีโปรเจกต์เนาะตอนนั้นเป็นรวมหลายๆเรื่องใช่ไหม
เรานาน อ่ะ
กลรักรุ่นพี่ก็อยู่ในนั้น
ใช่ครับ
3 ตอนครึ่ง ตอนนั้นแต่พอมาเรื่องนี้คือเรียกว่าแจ้งเกิดทุกคนเลย
ใช่
รู้สึกไงบ้างกับ3ตอนครึ่งอันนี้ฝั่งนี้3ตอนครึ่งเหมือนกันฝั่งนี้เขาก็มาคาบเกี่ยวนิดหน่อยใช่ไหมแล้วเขาก็มี3ตอนครึ่งของเขาซึ่ง3ตอนครึ่งของทั้งสองคนมันโด่งดังมากเรียกว่าเปลี่ยนชีวิตเลยเปลี่ยนชีวิตเรายังไงบ้างอ่ะเริ่มที่หยิ่นก่อนเลยดีกว่า
ก็เปลี่ยนชีวิตครับทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเราไม่ต้องมาเครียดเรื่องของ ภาระอะไรมากมายและทำให้แบบเราได้ใช้ชีวิตแบบ ไม่ใช่หาเช้ากินค่ำแล้วอะไรอย่างนั้นนะครับก็ได้ได้ใช้ให้ที่บ้านมีความสุขครับ
อ่าฮะ ก็เป็นเสาหลักของครอบครัว
เขาไม่เขาบอกคนนี้เขาปลดหนี้ได้เลยนะแม่ เขาปลดหนี้ที่ครอบครัวได้เลยนะ
ปลดหนี้ซื้อบ้านซื้อรถทุกอย่าง ปังมากเพราะว่าดู YouTube เขาอยู่ไง YouTube อะไรคะ
ช่อง อนันต์วองครับผม <laughs> ฝากไว้ด้วยฮะ
ฝากหน่อย
ไปดูบ้านเขาปลื้มกันทั้งบ้านเลยเนาะลูกเนาะ อ่ะแล้วบอล่ะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ก็เปลี่ยนไปตอนแรกเนี่ยผมก็มีซีรีส์มาบ้างแต่ว่าไม่ได้เป็นตัวหลัก
อ่าฮะ
ใช่อันนี้เป็นเรื่องแรกเลยที่ได้เป็นตัวหลักแล้วก็ได้บทบาทที่มันเพิ่มมากขึ้นมันก็รู้สึกว่าเราเก่งขึ้นอะแบบว่าชั่วโมงบินเราเยอะขึ้นมันทำให้ทักษะเราเพิ่มขึ้นแล้วก็เปลี่ยนชีวิตไปเลยไหมเปลี่ยนเลยครับมีคนรู้จักมากขึ้นแล้วก็โอกาสในการได้ลองทำอะไรต่างๆมันเยอะมากๆแล้วมันทำให้ผมได้ทำอะไรใหม่ๆมากขึ้นแล้วก็ได้ลองทำในสิ่งที่ไม่คิดว่าจะทำได้แล้วก็เราทำได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแฟนๆมาให้การสนับสนุนมาอะไรแบบเนี้ยเยอะมากๆ
แฟนๆเหนียวแน่นเนาะเพิ่มมากขึ้น
แฟนคลับเยอะมากนะล่อน
อย่างพร้อมเนี่ยก็คือจากแบบเหมือนคิวบอยเนาะสมัยก่อนคิวบอยแล้วพอมาเล่นเรื่องนี้เห็นว่าย้ายมหาลัยเลย
อ๋อใช่ครับไม่ด้วยความมันมีเหตุผลหลายอย่างครับมันมีทั้งเกี่ยวกับที่บ้านด้วยแล้วก็การเดินทางหรือการมาทำงานด้วยความที่ว่าผมเป็นคนที่ ไม่ค่อยซีเรียสกับ การเรียนขนาดนั้นผมรู้สึกว่าการใช้ชีวิตมันคือการเรียนมันไม่ได้แค่แบบที่ไปเรียนในห้องเรียนอย่างเดียวผมเลยรู้สึกว่า ถ้าเรามาเริ่มใหม่มันก็ไม่ได้สายอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบคุยกับครอบครัวครับว่าลองย้ายที่เรียนไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะด้วยความที่ว่าตอนนั้นก็มีโอกาสเข้ามาเยอะมากครับเพราะว่าตอนที่ จากตอนนู้นมานี่มันก็สิ่งที่เปลี่ยนเลยคือโอกาสในการที่แบบทำอะไรมากขึ้นหรือว่ามีคนที่แบบยื่นโอกาสให้เราแบบพิสูจน์ตัวตนมากขึ้นอย่างเงี้ยมันเข้ามาเยอะผมก็เลยแบบโอเคเราทำตรงนี้ดีกว่ามันเพราะโอกาสมันไม่ได้มาแบบ ตลอดเวลาอยู่แล้วเราก็เลยลองพิสูจน์ตัวเองดูแล้วก็เราเหมือนลองวัดตัวเองว่าเฮ้ยเราจะเก่งแค่ไหนหรือว่าเราทำได้อะไรอะไรทำได้บ้างอะไรทำไม่ได้อะไรทำได้ดีอะไรทำได้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาว่างานเยอะแหละงานเยอะก็แบบอยู่ที่นู่นไม่สะดวกนะลูกเนาะ
ใช่
ใช่ ก็คือแบบ
แต่แน่นอนว่ารอกันนานนะซีรีส์เรื่องนี้นะ
ครับผม
ตอนนั้นพอดังปุ๊บโควิดปั๊บ ยาวมาเกือบ3 ปีเลยระหว่าง3 ปีอะทำอะไรกันอยู่บ้างอะแต่ละคน
ก็งานไหนเข้ามาพวกเราทำหมดเลยเนาะแทบทุกงานเลยที่แบบติดต่อมาอะไรนะครับ
อ่าฮะ
ที่เป็นงานที่ทำได้อะไรเงี้ยโหทำทั้งหมดเลยก็3 ปีแล้วก็เตรียมตัวเพื่อที่จะแบบ คือมันไม่ใช่ว่าเรา plan ว่าจะถ่ายซีรีส์จะ on ในอีก3 ปีหน้าอะไรเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
คือมัน plan ว่าปีหน้าก็จะ on แล้วทุกคนก็มีการเตรียมตัว
รอไปเรื่อย
ปึ๊บอ่ะโควิด
อ่า
ยาวไหนจะล็อกดาวน์ไหนจะปิดนู่นปิดนี่โอ้โหก็นั่นแหละมันก็เลยทำให้กินมาเรื่อยๆแล้วก็ระหว่างนั้นมันมีงานอะไรเข้ามาเหมือนพวกเรา
ๆอ่า อ่า
ก็ทำหมดแล้วก็เตรียมตัวเพื่อที่จะได้ถ่ายซีรีส์แบบจริงจัง
อ่าฮะแต่ระหว่างนั้นที่แบบระหว่างรอมีอยู่คนหนึ่งในนี้
อืม ทำไมแม่
อยู่ดีๆไม่รู้ยังไงเขาอยากจะออกจากวงการคุณ
เอ้า
คุณบอยังไงตอนนั้นมันรู้สึกยังไงอะลูก
ทำไมอะคะ
คือจริงๆผมไม่เชิงจะแบบออกจากวงการไปเลยแต่ว่าหลายๆคนคงจะสงสัยว่าเอ้ย
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าผมไปถามคนเยอะมากมากว่า ทำได้ชอบงานนี้หรือเปล่าแบบไปถามคนต่างๆสนุกไหมครับอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วเราเลยรู้สึกว่าตอนที่เราเว้นไปอ่ะมันเป็นคนคิดแบบคิดมากไงว่า
อืม
เฮ้ยเราใช่ของจริงด้านนี้หรือเปล่าวะ หรือว่ามีอะไรที่เราทำได้ดีกว่านี้หรือเปล่าหรือการเราก็เลยแบบมันไม่ได้จะออกหรอกแต่ว่าจะหาวิธีการที่แบบว่า
อือฮึ
ถ้าจะอยู่ให้ได้ต้องอยู่ในแบบที่เราชอบแล้วก็ เราก็มีประโยชน์ต่อวงการนี้จริงๆอะไรเงี้
อืม
อ่า
ย แล้วก็หาดนตรีเรา ได้หรือเปล่าเราจะไปหนักเวดนตรีหรือการแสดงหรือว่าเราชอบอะไรกันแน่อะไรเงี้ยฮะก็เลยแบบ
อ่าฮะ
แล้วตกลงค้นพบยังไงว่าชอบอะไร
ชอบนอนเฉยๆไม่ใช่
ชอบนอนค่ะ
อ่าสบายใจ
ไม่ได้อยู่ในช้อยเลย
ไม่ใช่ มันก็มีสิ่งที่ค้นพบเรื่อยๆครับอย่างเช่นภาพยนตร์ผมก็ชอบนะเป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้แสดงภาพยนตร์แล้วรู้สึกว่ามันเป็นเวที่แบบว่าแตกต่างจากซีรีส์มากๆแต่เรารู้สึก
อ่า เรื่องอะไรนะเรื่องผีอะไรนะผีอะไรนะ
สนุก ถ้าผีบอกครับ
อ่ะผีบอกหนูอยากโดนผีอำไหมลูก
ยังไงฮะ
อะไรที่มันผีอะส่งมาที่กูจังเลยนะ
อ่ะแต่ก็แล้วเคยคิดไหมว่าถ้าไม่ได้อยู่ในวงการตอนนี้ทำอะไรอยู่
เออ เออ
โหผมก็คง ไปทำเกี่ยวกับด้านออกแบบด้านศิลปะอะไรเงี้ยเพราะว่าผมชอบศิลปะมากๆ
เขาจบสถาปัตย์มา
ไอ้ที่แบบว่าจะเฟดไปเนี่ย ก็อยากมีเวลาทำงานแบบพวกนี้บ้างอะไรเงี้ย
อ่า
ครับ
แล้วหยิ่นเคยรู้เรื่องนี้ไหมเขาเคยมาคุยปรึกษาอะไรกับเราไหม
ไม่ได้ปรึกษาครับแต่เขาก็พูดในวงกว้างให้ก็ได้ยินอยู่บ้าง
อ่าแล้วมีแบบให้กำลังใจกันไหม
ไม่มีนะผม โห คือผมว่านิสัยเราสองคนมันเหมือนกันตรงที่ แบบ ตัดสินใจอะไรอ่ะมันเป็นสิทธิ์ของคุณอ่ะ แบบเราไม่เคารพการตัดสินใจของเขาอะไรเงี้ยคือตั้งแต่แบบพอรู้ผมไม่เคยพูดเลยนะว่าพี่อยู่ก่อนอยู่อะไรอย่างเงี้ยผมไม่เคยพูดเลย
อืม อ่า
แบบให้เขาตัดสินใจเองว่าท้ายที่สุดแล้วว่าผมไม่อยาก บังคับใครสักคนหนึ่งถ้าเกิดมันไม่ใช่สิ่งที่เขาชอบเขาไม่มีความสุขเขาก็มันก็คือตรงนั้นอะไรเงี้ยแต่ผมแต่บวกกับช่วงนั้นนะก็มีคุยกันผมว่าเขาก็น่าจะเครียดด้วยแหละใช่ปะ
อ่า
ช่วงที่แบบอ่ะอย่างที่บอกมันเรารอซีรีส์มา3 ปีแล้วปุ๊บแล้วก็
เออ
เรามาแค่3ตอนครึ่งอ่ะแล้วเราทำงานปุ๊บงานมันก็ค่อยๆหายไปด้วยโควิดด้วยอะไรเงี้ยก็น่าจะเครียดกับช่วงงานปะ
มันไม่ได้เครียดกับช่วงงานเลยมันมีเวลาให้เราคิดเยอะเลย
มันว่างเยอะมันว่างเยอะ
แล้วเราก็เลยแบบ
มันเวลาเยอะไง
แบบคิดไปเรื่อยเลยว่า หรือว่าจริงๆแล้วเราต้องแบบว่าพึ่งคนอื่น น้อยกว่านี้หรือว่าเราอาจจะแบบ
อ่า
ถ้าเกิดเราไม่มีชื่อเสียงขนาดเนี้ยคนจะมองว่าเราเก่งหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย
อ่าคิดไปเยอะ
หรือว่าเราต้องแบบว่า ไปทำผลงานที่แบบไม่มีใครรู้จักแล้วก็ให้มันมาเองเราถึง เป็นของจริงในด้านนั้นอะไรเงี้ย
อ่า
ยกตัวอย่างศิลปินที่แบบอยู่ข้างนอก ไม่มีใครรู้จักเขาเลยแต่รู้จักเพลงเขาอ่ะอันนั้นคือของจริงอะไรเงี้ยเราคิดไปเว
อ่าอ่า อ๋อเขาก็มีเพลงมาเรื่อยๆที่ผ่านมาใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วก็คิดไปเรื่อย
ไม่ละ อืมแล้วช่วงนั้นพี่พร้อมอ่ะรู้ไหมว่าแบบอ่ะวอคิดแบบนี้
ครับ
ก็เหมือนพี่หยิ่นเนี่ยครับก็เป็นเขาก็จะชอบแบบพูดในวงกว้างเลยแบบพูดว่าแบบเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยตามที่พี่เขาบอกอะไรครับแต่เราก็ด้วยความที่ว่าเราสามคนอยู่ด้วยกันก็จริงแต่ว่าพวกเราก็จะไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่แบบ มา ถามหรือว่ารายละเอียดอะไรเงี้ยให้เขาตัดสินใจเขาเองดีกว่าอะไรเงี้ยไม่แบบไม่ห้ามกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะแต่สุดท้ายก็ยังอยู่นะคะยังไม่ได้ไปไหนนะคะ
อ่ะ ยังอยู่ยังไม่ไปไหนเพราะว่า
ไม่ได้จะไปครับไม่ได้ไปแค่แบบคิด
เออ
แค่นอยนอ
เพราะซีรีส์กำลัง
เฉยๆ
ยเลย
ปัง
เออ
เออ
แต่เขาไม่ทิ้งหรอกเขาไม่หยิ่นว่าเขาไม่ทิ้งกันหรอก
เออเพราะเมื่อเช้าหนูมาถึงสตูแฟนคลับรอเต็มเลยเออ
เออ ตอนนี้สรุปว่าหมูยอมิกยอหรือไก่ยอตอนนี้ยังไงชื่อแฟนคลับเราอะ
แล้วแต่สถาปนาครับ <laughs> แล้วแต่ว่าจะเป็นแบบ
แล้วแต่ศรัทธาเลยครับ ใช่ตอนแรกหมูยอ
type ไหน
แล้วเนี่ยสองคนเนี่ยตั้งชื่อด้อมเก่งอยากให้จะตั้งชื่อด้อมให้พี่สองคนหน่อย
แล้ว
หนูคิดว่าพี่สองคนควรจะด้อมอะไรดี
ยังไงดี วัดจากหน้าก่อน
เผื่อพี่แบบเนี่ยจบจากคลิปนี้ปุ๊บ on air YouTube ไปปุ๊บแฟนคลับพี่มันมาเต็มเลย
เออ มีด้อมเลย
เออพี่อยากจะตั้งชื่อด้อม ตั้งให้หน่อย
โอ้โห
เราต้องถอดเสื้อก่อนเพื่อโชว์กล้ามของเราแล้วก็มีฉาก love scene เราสองคนก่อนแม่ ยังไง
ใช่ไหมหมออาจจะต้องการข้อมูลมากกว่านี้
ต้องสอบ
ผมอาจจะต้องมี
ต้องการข้อมูลมากกว่า
อ๋อเหรอต้องมี
ข้อมูล
นี้
ข้อมูลใช่ไหม
ใช่เพราะว่าชื่อด้อมเนี่ยมันเกี่ยวกับแบบความเป็น เราความเป็นอะไรด้วยอาจจะต้องมี
เอาความเป็นเรา อ่ะชื่อด้อมง่ายๆเบาหวาน
อุ้ย
ด้อมนี้ดี
นั่นไม่ชื่อดอมนั่นชื่อโล
อ่ะ อ๋อโทษไม่ได้อ่ะ
เพิ่งไปตรวจมา
กลับมาที่ซีรีส์ของเราดีกว่า กลรักรุ่นพี่คราวนี้กลับมาแบบเต็ม10
เออ
EP
อ่าฮะ
character มันแตกต่างอะไรยังไงบ้างพี่วีน้องมาร์คหรือตัวของพี่เหนือมันต่างอะไรกับตอนที่แบบเล็กๆสั้นๆกุดๆซีรีส์กุดของเรา ยังไงบ้าง
เอาตัวละครเอากว้างๆก่อนแล้วกันผมว่ามันต่างตรงที่ พอมันผ่านไป3 ปีทุกคนโตขึ้น ทุกคนโตขึ้นหมดเลยเขาก็เลยอาจจะแบบพอในแง่ของซีรีส์อย่างเงี้ยมันอาจจะแบบน่าดูมากขึ้นแต่ว่าผมก็มีนั่งย้อนกลับไปนะพอมานั่งคิดอ่ะ
อืม
จริงๆไอ้ซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของเด็กมหาลัย ปี 3หรือว่าจริงๆแล้วช่วงเวลาที่เราเล่นตอนนู้นมันคือถูกแล้วเพราะทุกคนแม่งเด็ก
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นหรือว่าถ้างั้นความ make sense คืออะไรผมทุกวันนี้ผมก็ยังนั่งคิดแบบที่ทุกคนบอกว่าเฮ้ยดูเป็นพี่วีที่โตขึ้นนะแต่ไอเด็กปี3มันต้องโตแบบนี้หรอในความคิดผมนะ
อืม อือฮึ
อะไรเงี้ยแต่ก็นั่นแหละมันก็มี character ที่ชัดเจนขึ้น
ครับ
มากมากมากกว่า
อืม
รวมไปถึงพวกเกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะทั้งการแต่งกายเพราะว่าการ
เดิมครับแบบ
อ่า
แต่งกายแต่ก่อนมันก็จะดูไม่ชัดว่าเฮ้ยใครอะไรเป็น character แบบไหนอะไรอย่าง
ใครรวย อ่ะฮะ
อ่า
เงี้ยครับอันนี้ก็คือแบบมันแตกต่างก็คือเขาก็จะขยายขึ้นทั้งแบบ เขาเรียกว่าอะไรลักษณะท่าทางต่างๆนะครับ
แบบ character ประจำตัวเนาะชุดแบบนี้คือ
อืม
character นี้ชุดแบบนี้
ใช่ครับ
character นี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะแล้วอย่างพี่เหนือก่อนอ่ะพี่เหนือก่อน
อืม
ยังไง
ก็ได้ พี่เหนือยังไงอ่ะเราปกติแล้วเราจะต้องมีคู่นะเรื่องเนี้ย
เนี่ย
ใช่ไหม
ก็นี่ไงนั่งอยู่นี่ไงคู่เขาอยู่เนี่ยเออ เขาต้องคู่กับพระรามใช่ไหม
เหนือพระรามอันนี้อะไร
ทศกัณฐ์ไง
ไม่ ถ้าเป็นตามจริงแล้ว
เออ
ถ้าคู่
ค่ะ
ถ้าในเรื่องครับพระรามจะยังไม่มา
อันไม่มาโอเค
พระรามจะมาตอนพวกผมอยู่ปี4ครับ
อ๋
ต้องอีก1 ปีต่อ
อ๋อ
อ
ถัดจากนี้เลยครับ
รออีกปีนึงได้ไหม
ได้เราไม่ได้จะเน่าแล้ว
แต่เป็นทศกัณฐ์ไม่ได้มันเขามีคู่ของแล้ว
อ๋อเหรอ
เราต้องเป็นอะไรนางบนโทนมโตข้างเดียว
เล่นเองเจ็บเองนะ
เจ็บจริง
แล้วอย่างวอลล่ะ
ครับ
character ยังไง
character ก็เปลี่ยนไปจากเดิมไหมเปลี่ยนไป
เออ
มากๆครับด้วยความที่เรารู้มิติของตัวละครมากขึ้นจากการอ่านบทจากการศึกษาอะไรต่างๆของตัวละครเนี่ยมันทำให้
อืม
น่าจะแตกต่างไปคนละขั้วเลยกับ
อืม
เวไอซีรีส์ก่อนหน้านี้ฮะก็ มีว่าเฮ้ยเขาเป็นคนยังไงเขาเป็นคน รักสะอาดหรือว่าเขาเป็นคนนิ่งๆหรือว่า
อ๋อ
ไอที่ผมเพิ่งรู้มาก็คือเขาเป็นคนที่แบบ จริงจังกับความรักมากให้เวความรักเป็นอันดับหนึ่งแบบถ้าเกิดมั่นใจเชื่อใจใครแล้วเขาก็แบบให้ไปหมดเลยอะไรเงี้ย
character เหมือนตัวเองไหมคะเหมือนหรือต่างตัวเองไหม
โหมันก็มีต่างบ้างครับผมว่าให้ 50% เลยแบบว่าประมาณนั้นน่ะก็
อืม อื ม
สิ่ง
ดึงของตัวเองมาใช้
ที่เหมือนคืออะไร
คือเราเป็นคนไว้ถ้าเกิดไว้ใจคนเราก็ให้ไปเลย
เออ
อ่า
น่าจะเป็นคนแบบว่าไว้ใจคนง่ายแบบว่าเชื่อถ้าเกิด เชื่อว่าคนนี้ดีแล้วเราก็จะแบบมองแต่ แง่ดีของเขาหรือว่าอะไรเงี้ยฮะประมาณเนี้ยแบบแล้วถ้าเกิดว่ามีความรักให้ใครเราก็แบบอยากให้เขาไปเลยไม่ได้ play safe อะไรเลย
อ่า
แล้วคิดว่าผู้หญิงคนนี้น่าไว้ใจไหมคะ ดูจากหน้าแล้ว
ผมว่า
ไม่น่าน้องว่าน้องไม่ตอบ
<laughs>
แล้วว่าไงนะว่าไงนะลูก
ไม่น่าไว้ใจ
ครับไว้ใจได้ครับไว้ใจได้
ไว้ใจ
ไม่ใจได้เยี่ยม
ครับผม
ได้
ดีมากค่ะอ่ะแต่แน่นอนว่า คือเขาทั้งสองคนเนี้ยก็คือเคยเล่นมาแล้วใช่ไหมแล้วพอคราวนี้มันผ่านเวลามาหลายปีพอกลับมาเล่นกันอีกทีคราวนี้ฉาก
อืม
love scene อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันสนิทกันมากขึ้นมันเล่นง่ายกันมากขึ้นไหมหรือว่ามันเขินกันอะไรยังไง
ง่ายมากผมว่าง่ายมากเลยฮะด้วยความที่
เออง่ายเลยอ่ะ
จริงๆแล้วมันคือมันตามบทเลยเราตั้งใจทำบท แค่ไหนเราใส่เต็มอยู่แล้วเพราะว่าในบทมันต้องความสัมพันธ์แบบถ้าเกิดเป็นแบบคนรักกันอะเวลา love scene มันก็ต้องทำยังไงเราทำอย่างนั้นไปเลย
แล้วมันทำยังไง love scene นะอยากเห็นนะ
เอา
เฮ้ย
เขาบอกทำง่ายอ่ะ
ไม่ก็
อ๋อ
รอติดตามในซี
ก็ไปดู
อ๋อ
รีส์ไ
โอเค
ไป
ง
แหม
ดู
ในซีรีส์มีให้เห็นอันนี้แต่แล้วคู่นี้ลองมีให้เห็นไหม
เอางี้ ใช่เรามีกันนิดนึงไหมคะ
เฮ้ยยังไงดี
มันนึงแล้วกูกระเถิบแล้วเขาไม่กระเถิบอ่ะ
ไม่แต่จะเอาบทไหนไง
เอาบท
แล้วแบบอย่าง
เอาบทพ่อรักบนเตียงนอน
อ๋อน่ะ
อย่างพี่เหนือล่ะพี่เหนือคราวนี้
ผู้ชายช็อตใส่กู
ตามจีบเนาะเหมือนตามจีบน้องม้าใดๆโดนแย่งแฟนไปคราวนี้มันทำการบ้านหนักขึ้นไหม
ใช่ครับ ก็อาจจะ หนักขึ้นตรงเรื่องรายละเอียดการแบบเข้าหาครับคือแต่ตอนที่เป็นซีรีส์ภาคก่อนนะครับผมก็แค่เข้าใจว่าเฮ้ยเราแค่ตามจีบคนนี้นะตามจีบคนนี้เฉยๆไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วพี่เหนือเขาจะเป็นคนที่ มันมีเขาเรียกว่าอะไรตรรกะหรือขั้นตอนของเขาอยู่ว่าเอ้ยที่เขา อยากจะทำอย่างนี้เพราะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมานั่งดูแล้วว่าเฮ้ยไอ้นี่มันทำอย่างนี้เพราะอะไรเพราะอะไรถึงทำอย่างนี้เหตุผลอะไรต้องทำแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับให้มันละเอียดขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อืม
งั้นอยากเห็นตามจีบหน่อยแต่ไม่ได้ตามจีบกันสองไอ้น้องมาร์กนะตามจีบหน่อยตามจีบเขาหน่อย
อืม อืม
ลองหน่อยลองแบบตามจีบลองง้องอนอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า ตามจีบเขาหน่อยได้ไหมลองดูไหม
พี่เหมือนตัวชงให้เพื่อนอะ
เหมือนตัวชงนะ
ตามชง
คือแบบชงให้เพื่อนเลยอะ
สานฝันเหรอ
ความ
สารฝันเอา
สานฝันสานฝันหน่อยแล้วกัน
ความฝันกูอ่ะเข้าใจไหม
ตรงนะ ทาง PR ดีลมาเขาบอกว่า
อ่าอ่า
เนี่ยมีหยิ่นกับบอนะอะไรอย่างเงี้ยบอก
เออ
นางบอกเอ้ยหนูชอบพี่หยิ่นมากเลยโอเคโอเคแล้วบอกแบบว่าพร้อมมีพร้อมมาด้วยนะ
เออเออ
พร้อมเหรอ
มึงเอาเรื่องจริงมาพูดทำไม
นางสานฝันเลย
อายเขา
นางสานฝันเพราะฉะนั้นพี่สานฝันให้หนู
ได้
ดีดี
ได้ฮะ
ชอบมาก
เนี่ยขอบคุณล่วงหน้านะคะทุกคน
โอเคครับ โอเคครับอ่ะมาหนึ่งสองสาม
เป็นโดดแบบว่าเป็นสาวสวยแสนหยิ่งเป็นแบบหยิ่งแล้วเราก็แบบมางอเขาแบบเอ้ยแบบวันนี้จะต้องไปแบบ ไปดูหนังกันให้ได้ไปดูหนังหน้าห้าน
โอเคได้
ฮะหนังหน้าห้าน
หนังกลางแปลงอะลูก
ได้
โอเคครับ
โอเค
เธอ
เราต้องยิง
เธอ
เราต้องยิง
ยิงแล้วยิงอยู่
เธอ
โอ้โหเล่นใหญ่ด้วย
เธอ
เดินมาสิเดินมาสิ อะไรก็พูดสิ
เราขอโทษ
ขอโทษนะมึง
นี่กันนะ
มึงต้องยิงอยู่มึงยิงอยู่
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงชีวิตเนี่ยกูไม่เคยมี moment นี้เลยกูบอกให้คนแรกเลยอ่ะโอเคอะไรนะ
อ่ะ ดีกันนะ
ไม่ดีไม่เอา
เดี๋ยวเราขอโทษ
ไม่เอา
เราทำผิด
ไม่เอา
โอ้ไม่เอามึงจับมือเขาทำไม
ก็ไม่เอาไงจะบอกให้ไป
ไปดูหนังกันนะ
เอาไป
ดูหนังเรื่องอะไรอ่ะ
Jurassic Park Jurassic World ก็ได้
อ๋อได
เอาภาค้ไหนอะ
เหมาะกับเราเลยนะ
Jurassic เหมาะกับเรา
ได้เหมาะกับเราสองคน
หน้าเหมือนเหรอ
หน้าเหมือน
นี่คือผู้ชายมาจีบคุณเหรอ
ไม่ใช่มาจีบ
มาเจนมาจีบ
ไปดูหนัง
ดีกันนะดีกันนะโอเคดีกัน
ดีกัน กอดกันดีกว่า
โอ้ยเอาได้เอาเลยเอาปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
ขอบคุณค่ะ ชีวิตนี้ ออกไปคุณตายตาหลับแล้ว
แต่กลับมาถึงคู่นี้
ครับ
นอกจากแบบฉาก love scene ที่เปิดมาแล้วปุ้มเลยแต่อีกฉากหนึ่งที่แบบว่าเยอะเหมือนกันดราม่ามากน้ำตาแบบท่วมจอจะดีจะดีปุ๊บร้องไห้จะดีจะดีปุ๊บร้องไห้เหมือนคนไบโพล่านะ
อืม
ยังไงอะเราอะสองคนอะ
หน่อยจะไปว่าเขาสิ
คือ <coughs> แบบนึงเนี่ยคือแบบเนื้อเรื่องมัน เหมือนมันวางเส้นมาให้แบบคนนี้ต้องเจอความเศร้าแบบไหนความเศร้าแบบไหนแล้วแบบความเศร้าที่มันเจอแต่ละอย่างเนี่ยมัน ผมว่ามันหนักนะสำหรับถ้าเกิดแบบคนทั่วไปได้เจอเวลามันเห็นเวลามันอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบปวดใจ
อือฮึ อือฮึ
ใช่แล้วมันมีเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างแบบ กำลังจะดีอันนี้อยู่แล้วแล้วไปเกิดอันนั้นขึ้นแล้วแบบมันความจะเข้าใจผิดนู่นนี่นั่นไปหมดเลยมันก็เลยแบบเรียกน้ำตาได้จาก
เออ
ความเข้าใจผิดด้วยความผิดที่ผิดทางด้วยหลายๆอย่าง
อ่าฮะ แล้ววอล่ะคราวนี้เราเป็นบทผู้ถูกกระทำอย่างเต็มที่แล้วนะ
ด้วยความที่ ซีรีส์มันดราม่านำมาเลยนะฮะ
เออ
จริงๆคือปมที่คลี่คลายคือเมนหลักเลยอ่ะมันคือปมที่แบบว่า เอาจริงๆในชีวิต เราหลายๆคนไม่เคยเจอนะ <laughs> แบบเนี้ยคือมันหนักสำหรับทุกคนจริงๆครับเวลาคนดูเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่ามันอินตามไปด้วยเพราะว่าพล็อตเรื่องมันหนักจริงแต่ละคนโดนมันหนักมากอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ทุกคนอินไปในเวดราม่าครับ
อือฮึ อ่า เออ พี่ในฐานะคนดูอ่ะมันก็ขมมากเนาะแต่พี่ก็ไม่อยากจะคายเพราะฉะนั้นอะเติมความหวานพี่หน่อยมีฉากแบบกุ๊กกิ๊กสักหน่อยให้พี่หน่อย
อ่า
โอ้โหมีแน่นอนมีแน่นอน
มึงไปข้างนอกดีมีไซรัปอยู่
เอา
โอ
จะเติ้มความหวาน
ยตายแล้วกูเป็นเบาหวานกินไม่ได้
โธ่
แบบมีสักฉากไหมแบบงอนง้อกันหน่อยอะไรเงี้ยสองคนแบบกุ๊กกิ๊กมีไหม
ผมว่ามีมากเพราะว่าโอ้ยิ่งขมเท่าไหร่อ่ะพอเราไปเจอรสหวานอ่ะมันจะรู้สึกว่ามันหวานมากๆเลยฮะ
เอองั้นลองเทสให้พี่หน่อยได้ไหมฉากแบบมองตากันอะไรอย่างงี้ได้ไหมสองคนอ่ะ
มันประมาณนั้น
เอาละ
ลองดูไหม
เอาละ
เอาละ
ได้ไหม
ยังไงฮะ
นี่เมื่อกี้พี่พองเขาบอกว่ามีฉากไหน
ฉากยิ้มดิ EP 4ไงที่เพิ่งผ่านมาฉากยิ้มห้องสมุดไงลองทำดิ
อุ้ย
อุ้ย
ลองทำดิลองทำดิ
อ๋อจากห้องสมุด
เออ
เออกูชอบมากเลยเพื่อนชง
ฉากยิ้มอ่ะ
ชมกันเองชมกันเอง
เก่งมากเลย
เออ
มีเพื่อนอ่านหนังสือยังอ่ะ
อ่ะลองดูซิลองดูซิลูก
อ๋อจากเจอเหรอ
เออฉากเจอฉากเจอ
จากเจอไอ้นี่เล่นง่ายเลยเล่นยิงเลยดิ
เออ เพราะเขาพร้อมแล้วนะแต่เขาพร้อมแล้วนะ
มึงคิดว่าง่ายเหรอ เล่นหญิงอะ
เออ มีคนอ่านหนังสือเป็นเพื่อนยัง
กูต้องตอบว่าไง
ไม่รู้ไงจำบทตัวเองได้ยังอะ
ไม่รู้ จำบทไม่ได้
อ่ะลองแบบลองเล่นไปลองเล่นไปแบบ
improvise
พี่บอยอ่ะ
ต้องมีแล้ว เยอะด้วย
แล้วผมพูดกันต่อว่าอ๋อแล้วมีคนอ่านหนังสือเป็นมากกว่าเพื่อนยัง ไม่มี มี
ไม่รู้ ไม่รู้บท
อ๋อไม่รู้
<laughs> ไม่รู้บท
เป็นอย่างนี้กูไม่อ่านหนังสือแล้วกูไม่อ่านหนังสือแล้ว
กูอยากไปห้องสมุดแล้วอ่ะ
ฉันชอบความแบบสองคนแล้วมามองตาแบบ
เออ
ไม่ต้องอ่านละ
เธอเขารู้ใจกันนะเธอน่ะ
ไม่ต้องอ่านละ
อ่ะแต่พูดถึงว่าเรื่องนี้เขาไปถ่ายทำกันที่ขอนแก่นใช่ไหม
เออ อืม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เออเป็นไงกับนั่งบรรยากาศอันนี้เราเจ้าถิ่นป่ะ
อืมถ้าจะใช้ชีวิตเยอะสุดก็จะเป็นพี่วอครับ
ผมด้วย
อ่าอ๋อเออใช่อันนี้ก็
ครับ
อืม
เจ้าถิ่นเหมือนกันยังไงมันแบบมีการนำไปท่องไปเที่ยวกันไหมตอนนั้นที่ถ่าย
มีฮะมีถ่ายเสร็จ
ไม่มี
อ่า
เราก็ไปเที่ยวกันตามสไตล์วัยรุ่นขอนแก่น
อ่าฮะ
<laughs> ก็ดูเดือดอยู่
เราไปกันทั้งกองเลยเหรอ
เอาไปกันทั้งกองเลยเหรอ
ก็ไปถ้าไปเที่ยวกันทั้งกอง
ยกเว้นผมคนเดียว
ไอ้หลับ
อ้าวทำไมเราไม่ไปอ่ะ
คือโหช่วงนั้นผมเหนื่อยมากผมแบบรับปริญญาแบบไหนจะซ้อมอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดมีวันนอนผมอยากนอนอะไรเงี้ยแล้วแบบ
อ่าอ่า
อืม
ถ่ายเสร็จแล้วคือใจเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาไปกันทุกคนแม้กระทั่งแบบทีมเสื้อผ้าที่แบบเขามีอายุแล้วเขายังไปเลย
อ่ะ โอ้ย
ใช่ปะ
ทีมเสื้อผ้าตอนนี้ร้องไห้แล้วนะเขามีอายุแล้ว
เออคือสมาธิ
เอ้า
อย่างเงี้ย
มีอายุ
ใช่พี่เขามีอายุเขายังไปเลยผม
เป็นวัยรุ่น
เออ
แล้วผมนั่งตัดภาพมา นอนอยู่ห้องคนเดียวแบบจริงๆเลยอะแบบทุกทีมไปกันหมดแล้วแบบ
อ๋อ แต่หนูโชคดีแล้วแหละที่หนูไม่ได้ไปเพราะว่าถ้าเกิดหนูไปอ่ะหนูต้องไปจ่ายตังค์แทนเขา
เออ
เอา
เพราะเขาไม่ชอบอะไรไม่ชอบพกตังค์ถูกไหม
ผมสังคมไร้เงินสด
หนูไม่ชอบเงินสด
ผมโอนอย่างเดียว
เออ โอนอย่างเดียว
โอนก็ไม่ค่อยจะโอนหรอกเท่าไหร่โอนก็
โอนไม่ได้โอน
ผู้จัดการมาไหมผู้จัดการมาไหมเห็นได้ข่าวว่าผู้
ไม่ค่อยจะโอนเท่าไหร่
เมาหน่อยเออ
จัดการเนี่ย ต้องอะไรต้องจ่ายตังค่าให้ตลอดทั้งกินข้าวทั้งขึ้นแท็กซี่มีอยู่ทีนึงขึ้นแท็กซี่
หรอ
ไม่จ่ายให้ผู้จัดการจ่ายผู้จัดการทวงทั้งวันเลยเขาโอนให้18
เออ
บาท
เอาไม่ใช่
ยังไงไม่ให้เลยเหรอ15
15
15 บาท
บาท
15
มันยังไงทำไมหนูแบบ
อ่ะเล่าเลยเรื่อง
ไม่แกล้ง
เล่าสิเล่า
เล่นเฉยๆอยากรู้ว่าเขาจะดูหรือเปล่าคือตอนนั้นก็ไปแท็กซี่ไงแล้วเขาแบบไม่ได้รับบริการโอน
อ่าฮะ
ก็เลยผู้จัดการก็จอดอยู่ตรงนี้พอดีก็เลยแบบว่าพี่ขอเงินสดหน่อยจะไปจ่ายเขาบอกว่าเราไม่มีเงินสดไง
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็จ่ายไปเสร็จแล้ว <laughs> เขาก็เลยแบบมาทวงเฮ้ยโอนเงินคืนมาเลยอะไรเงี้ยแล้วก็อ๋อได้ดิ แล้วก็โอนไปแล้วอ่ะนี่นะโอนแล้ว
อ่า
แล้วก็เราก็ดูปฏิกิริยาเขา โอเค แล้วก็
อืม
ด้วยความปกติของคนเวลามันขึ้น
คือกูโอนไป 15 บาทเดี๋ยวไม่รู้อ่ะก็ได้เดี๋ยวรอค่อยแบบอ่ะมาเฉลยเสร็จแล้ว
แล้ว
อยู่ดีกินข้าวอยู่ดีเขาก็
เขาก็กลับหยิบมาดูใหม่
หยิบมาดู
หยิบมาดูใหม่อีกรอบหนึ่ง
<laughs> ไอ้แจ้งเตือน ขึ้นมา
แล้วเราเคยโดนไหมสองคนนี้เคยโดนให้เขาจ่ายให้ไหม
ไม่แล้วสุดท้ายอ่ะ คือผมยืมเขาไป200 ผมก็ได้จ่าย215
อ่าฮะ
บาทสรุปโดนจ่ายเยอะกว่าเดิม
อ๋อใช่ก็นี่เป็นความแบบว่า
ไม่ เวรกรรมแหละ
ขิงเป็นความขิงแบบว่าผมจ่ายให้เขาตั้งเยอะนั้นนี่นะ
เดี๋ยวนะ
เป็น
เออ
15 บาทไปคาใจซะแล้ว
แล้วนอกจากนี้
ไม่แบบมันเป็นเรื่องที่แบบว่า อยากจ่ายน้อยไงแต่ว่าเอาโดนเยอะกว่าเดิม
สรุปว่าต้องจ่ายเยอะไปอีก
รบกวนผู้จัดการโอนคืนน้องด้วยนะคะ15 บาท
ใช่ไหม
นะคะ ไม่งั้นติดใจจนโอ้แก่เลยอ่ะ
แต่ และที่สำคัญคือ
ติดใจเลยอ่ะนะ
นางเป็นคนชอบเอาชนะ
เออ
ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเอาชนะให้ได้แล้วบางครั้งถึงขั้นแบบ
ฉันชื่อชนะฉันชื่อชนะมาเอาชนะที
อุ้ยอุ้ย
ขายตรงอีกแล้วอ่ะ
โอ้
ได้ไหม
ขายตรง
ได้ไหมอันนี้ได้ไหมมุกนี้ได้ไหม
ขายตรงอีกแล้วอ่ะ
ไม่คาดคิด
ไม่คาด
<laughs> ไม่ทั
ไม่กล้าคิดเลย
นตั้งตัว
ไม่กล้าคิดเลย
น่ากลัวอยู่นะ
ไม่ทันตั้งตัวเอ้ย
ยังไงอ่ะเราเอาชนะเราขี้โกงเลยให้เพื่อนเล่าให้ฟังดีกว่าว่าเขาเอาชนะแล้วเขาต้องถึงขั้นขี้โกงเลยอ่ะ
เฮ้ยมัน
อืม
ไม่โกง
หยิ่นเล่าสิ
เขาก็จะมี เขาก็ชอบเอาชนะจริงๆนั่นแหละเขาแบบเขาชอบชนะในเกมการแข่งขัน
เออ
อ่าฮะ
ใช่แล้วเขาก็จะมีทริคอะไรบางอย่างที่แบบเอ้ามันไม่ได้พูดดิว่าห้ามทำแบบนี้
มันเป็นช่อง
มันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เขาจะหาข้ออ้างมางัด
โหว่ทางกฎหมาย
ช่อง
มันก็จะ
ไง
โหว่อ๋
มี
อืม
อแบบเหมือนแบบว่าทำอย่างนี้ก็ได้เขาก็ไม่ได้กำหนดไว้อย่างนี้
อืม
ในทั้งหมดเนี่ยอันนี้แบบสองคนนี้ก็จะดูแบบแสบๆกันหน่อยนะอันนี้จะดูเรียบร้อยนอนอยู่ห้องแต่เห็นว่าอยู่กลางกองหนูเป็นตะบะแตกด่านักแสดงด้วยกันเลยอ่ะตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
เออ อ่า เออ
อ๋อไม่ได้ด่าหรอกก็แบบก็ ตลกกันเฉยๆแบบด่าเล่นๆ
อ่าฮะ มันเป็นฉากอะไรลูกฉากนั้น
คือ ทุกฉากที่ คือในเรื่องนี้ผมจะอ่ะมันจะต้องมีความซีเรียสของดราม่านู่นนี่นั่นจะต้องเป็นตัวละคร วีมันจะต้องมีข้างในที่แบบบอกเพื่อนก็ไม่ได้
อือฮึ
อะไรเงี้ยเราก็ต้องเครียดต้องแบบใช้ความคิดตลอดเวลาสมมุติเรานั่งคุยกันเนี้ยมันจะต้องเป็นคนหนึ่งที่นั่งแบบเงียบหน้าตึงหน้าอะไรเงี้ยในขณะที่เพื่อนเฮฮาไป
อ่าฮะ
เพื่อนไม่รู้เพื่อน
ตลก
อ่
ไม่รู้
ใช่เพราะว่าเพื่อนไม่รู้ว่าแบบเครียดอะไรอยู่แล้ว
า อ่า
ในทีมที่นักแสดงด้วยกันที่สนิทก็เป็นพี่ฟาโร
อ่าฮะ
โอ้โหแล้วคนนี้เป็นคนที่เล่นมุกแบบ
อืม
ที่สุด
อืม
เล่นมุกแบบไม่คาดฝัน
จะเป็นมุกจะเป็นการยิงมุกที่แบบสดแล้วแต่ละเทคมุกไม่ซ้
อือฮึ
ำแล้วทุกครั้งที่เล่นมุกจะเป็นมุกที่เล่นแล้วมันเห็นภาพ
อ่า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 
มันเห็นภาพตามแล้วพอเรานึกภาพแล้วมันแบบมันน่าเกลียดมากเลยอะในสิ่งที่มันแบบ
อ่า
มันเป็นไปได้เหรอจริงที่เขาพูดอะมันตลกแล้วบางที
อ่า
ผมต้อง keep character อยู่แล้วเขาก็ด้นสดเล่นมาแล้วแบบผมก็หลุดขำ แล้วแบบก็ต้องขอร้องแบบพี่ฟ้าไม่ไหวแล้วแบบช่วยหน่อยขอร้องแบบไม่เล่นอะไรอะไรแบบเงี้ย
อ่าฮะลองด่าไหมลองด่าลองด่านนนี่ไหม
ไม่ดีมั้ง
หลงทุกอย่างอะ
เออลงทุกอย่างลงที่นั่น
ลงทุกอย่าง
นะ
เออ
ด่าไม่ดีมาก
ไม่ดีไม่ดีเป็นคำหยาบ แต่ฝั่งนี้เนี่ย ของพร้อมเนี่ยเห็นว่าทั้งกองเนี่ยมีฉายา
มีฉายา
spoil
spoil kiss คืออะไร
เพราะว่าทุกคนน่ะในกอง spoil พร้อมมาก
ทำไมอ่ะ
พร้อมดีพร้อมหล่อพร้อมเลิศ
ก็จริงเขาไม่ได้ spoil พวกคุณที่ว่าเขาหล่อจริงๆคุณนั่งตรงนี้ก็จะว่าเขาหล่อเลย
ทุกคน spoil เออ
ไม่
พูดไม่ดีนะ
จริงเปล่าทุกคน spoil เราจริงเปล่า
spoil มันคือเหมือนกับว่าผมเป็นคนที่จะชอบแบบพูดไปเรื่อย พูดตามภาษาผมมาแหละผมก็จะพูดไปเรื่อยแล้วเหมือนกับทุกคนเขาจะแบบ เฮ้ยกูไม่อยากฟังมึงแล้วกูจะหาประโยคที่มันแบบ พูดปุ๊บมึงต้องมันเขาเรียกว่าอะไรโกที่มึงอยากฟังอ่ะแล้วเนี้ยอย่างเช่นว่าผมพูดไปเรื่อยผมแค่อยากได้ยินคำว่า โอ้ยพร้อมดีนะอะไรเงี้ย เขาก็จะพูดมาตั้งแต่ต้นเลยเขาจะไม่ฟังผมเลยพร้อมดีนะอะไรเงี้ยก็เหมือนกับว่าเป็นคำเรียกผมเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคก็ประมาณนั้น
อยากได้ยินคำนั้น
เออ
พร้อมดีนะ พร้อมหล่อนะ
อ่ะและนี่ก็คือแบบ
เขินนะเนี่ย
ความผูกพันต่างๆเนาะในอันนี้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
จ้ะ
และแน่นอนตอนนี้เหลืออีก 6 EP spoil หน่อยดีกว่า ว่าเราจะเจออะไรกับเส้นทางนี้ มันจะขมมันจะหวานมันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราอีกมั้งไหมอ่ะสองคนก่อนเลย
มีอีกเยอะครับ มันจะมีเรื่องให้ขมแล้วก็มีเรื่องให้หวานอีกเยอะมากพอสมควรครับ
อือฮึ
แต่ก็นั่นแหละมันเป็นรสชาติของซีรีส์เรื่องนี้แหละ เพราะว่ามันขมนำอยู่แล้วครับ ก็อยากจะให้ติดตามแต่ว่ามันจะไม่ได้ขมจนปี๋อะไรขนาดนั้นครับ มันก็มีความหวานที่ก็ไปไอ้นี่เหมือนกันนะ ใช่แล้วก็มีมันหลากหลายรสมากอยากให้ทุกคนรอติดตามครับ มันมีความสนุก อุ้ยมีโอ้โหมีเยอะมีเยอะกว่าที่คุณคาดคิดไว้แล้วกันแล้วแค่นี้ดีกว่าฝากไปด้วยครับ
อ่ะวอลูก
ก็อย่างที่บอกครับมันคือ ขมมันหนักแล้วอ่ะมันน่าจะหวานแบบหวานมากๆนะ
หวาน
น้ำตาลยังจืดเลย
รสสัมผัสบกพร่องแล้ววันนั้น
น้ำตาลยังจืด
ลิ้นไม่รับรสเหรอ
อยากให้ทุกคนติดตามเพราะมันครบรสแน่นอนผมรับประกันเลยว่า คือมันจะ ชีวิตเรามันไม่เศร้าไปตลอดหรอก
ค่ะ
ยิ่งฟ้าหลังฝนมันสวยเสมอฮะก็รอติดตามได้
เอ้ย
งั้นให้พร้อมฝากดีกว่า
เออ
ฝากช่องทางหน่อยเราจะดูได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างลูก
ครับก็ฝากกลรักรุ่นพี่ด้วยนะครับ ทางWeTV Original นะครับทุกวันเสาร์นะครับตอน3ทุ่มนะครับก็อย่าลืมมาดูกันนะครับ แล้วก็ในวันศุกร์นะครับจะมี Director Cut นะครับก็อยากให้ทุกคนไปดูด้วยนะครับ เป็นเวอร์ชันที่ผู้กำกับตัดต่อเอง
3 สัปดาห์เนาะแค่ 3 สัปดาห์
แค่ 3 สัปดาห์ครับจะมี 3 EP ครับ
มันจะ on ตอนไหนอ่ะ
ศุกร์หน้าแหละครับศุกร์ที่จะถึงเนี่ยจะเป็น EP 1 ที่เป็น Director Cut ใช่
ต้องรอติดตาม
ด้วย
ใช่ครับ แล้วก็จะมีเพลงพี่วอด้วยนะครับ เพลงแค่ของเลียนแบบครับ
เออปล่อยไปแล้วเมื่อวาน
ปล่อยไปแล้ว
ใช่บอกไปแล้วเมื่อวานครับ อย่าลืมติดตามครับ แล้วก็มีเพลงผมครับ ไม่หึงไม่ไหวหรอก น่าจะออกในประมาณ EP ถัดไป
โอ้ยมีเพลงด้วยมีเพลงด้วย
ใช่ครับ
อ่ะ
รอฟังนะคะ
ก็สามารถรับชมได้นะคะทางแอปพลิเคชัน VTV เท่านั้นนะคะเพราะว่าเป็น
ได้ครับ VTV
VTV Original นะคะ ชมได้ทุกวันเสาร์เวลา3 ทุ่ม
ค่ะ
ใช่
ครับ
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมก็คือแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่อยากจะดูแบบล่วงหน้าก็ต้องสมัคร VIP นะเนาะ ก็สมัคร VIP ได้หรือเข้าไปที่ www.vtv.vip นะจ๊ะ
ค่ะ
อ่ะแน่นอนวันนี้สนุกสนานกันมากเลยนะคะสำหรับสามหนุ่มเนาะอ่ะวันนี้นะคะก็อย่าลืมไปติดตามกลรักรุ่นพี่ใน
เออ ฟิน
VTV ด้วยเลยกันนะคะ3 ทุ่มทุกวันเสาร์นะคะ
ค่ะ
อ่ะสำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณทั้ง3หนุ่มมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ค่ะอ่ะและกลับมาพบอะไรคะ
เฮ้ยเราจะ ลาไปด้วย
มารุ
เราจะลาไปด้วยฉาก love scene
เราจะลาไปด้วยสาร love scene
เฮ้ย
อุ้ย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 ผู้ชายเขา
action
Action มาเลย
พูดเองนะ เราลาไปด้วยกันฉาก love scene นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube Orange Mama ด้วยนะคะอ่ะแล้วเราลาไปด้วยคู่จิ้นคู่ใหม่แห่งวงการค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวต้องไปตั้งชื่อด้อมก่อน
อ่ะเร็วเร็วเร็ว อ่ะเร็วกอดกันหน่อยกอดกันก่อน
เร็วเร็วเร็ว
ลาเออ
คุณผู้ชมครับ ชมรายการคุยแซบโชว์เสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมนะฮะกด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยครับ